นะคะ ใครตื่นมา final นั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือ
น่าจะทำได้ทุกคนครับก็
สองใบนะคะก็สามารถ
ภาพของท่าทางให้ถูกต้อง
เน้นไปที่ท่าให้ถูกต้อง
สิงห์ ONE HIT THE RING มอบให้กับเรานะครับ
ความเป็นมวยไทย
โอเคไหมฮะ
So the next
ไป สี่ สี่ ห้า หก
เอาไหม
สุดท้ายแล้วนะคะ final ของเราภาพอะไรดีคะ และรางวัลที่หนึ่งค่ะขอเรียนเชิญคุณวิโรจน์ ซึ่งรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลผู้ที่แกร่งที่สุดของเราในวันนี้นะคะ ค่ะและนี่คือโฉมหน้าผู้ชนะของเราเรียนเชิญคุณวิรุณค่ะกระโทกค่ะ ที่สองนะคะก็จะ ได้
ยังไงผมจะเอาชนะมาเป็น นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ก็อย่างแรกนะครับขอบคุณรายการทางสิงห์แล้วก็วันนะครับที่มีรายการดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับทำให้พวกเราได้มีโอกาสครับ
ดีมาก ๆ เลยค่ะ มันถือว่าแบบว่าได้ฝึกฝน เราก็ได้ไปฝึกฝนทักษะมวยไทย
คิดว่านักกีฬาไทยทุกคนทำเต็มที่อยู่แล้วค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจเยอะๆ ให้กำลังใจกันคนไทยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวไปขอบสนามแน่นอน
ผมก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาคนไทยนะครับ แล้วก็คู่ที่ชิงแชมป์นะครับ ก็อยากให้ได้แชมป์กลับมาที่ประเทศไทยทุกคนครับผม ครับ